อ่ะ ไปหนึ่ง สอง
อืมใกล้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 กลางด้วย
สาม
อืมอันเดิม
อืม
เออ
อันเดิม
ไป วน
วนหนึ่ง
ใครแม่งชอบกดลงไปวะ สามเริ่ม
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมหรอกผี
ใช่ใช่นั่นแหละของ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไร
ไป
มอม้า
มันจะประมาณเนี้ย
รอเรือต่อเต่าผอพึ่งมาเนี้ยปะ
แล้วก็มาลงมาใช่ไหม
มี
ลงมา
มีสระอะมีสระ
มะ เออ
อ๋อ
ไม่รู้เลยอันเนี้ยอันนี้เดาไม่ออก
ไม่รู้ว่ะ
นี่ปะ
ผาแต่งตัวแนวผา
ผ้า
ผัว
หึ
เฮ้ย
ผ้า
ผัว
ห้าเออ
เออ
ผ้า
อืม
แล้วสระอาอยู่ไหนท่าน
นี่
แต่เมื่อกี้มันขึ้น
เฮ้ย เออผ้า
ผ้า
ผ้าอ้าว กูเหรอเนี่ย
ผ้าอ้าวผมก็มีผ้าเนี่ย
ผ้าถุง
อืม
ผมไม่มีผมหมวก
นี่เออ
เออ
เออ
แล้วก็ผ้า
พวกเนี่ยที่หัวผ้า
ผ้า
เอ
ก็ผ้ากันหมดใช่ไหม
อยากว่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
บิดบ้างบิดบ้างไม่รู้ด้วย
เออไม่รู้ว่ะผมว่าข้อนี้มีสิทธิ์ที่ผีบิดสูงมาก
บิดก่อน
ใช่
เอ้ยฆาตกรบิดสูงมาก
ไปต่อนะ
เก็บก่อนเก็บก่อน
โอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ไปไป
โอเคผมขอถามว่าคนที่ฆ่าผีเนี่ยเขามีเครื่องประดับเป็นลักษณะยังไง
อืม
เออเครื่องประดับ
อืม
เครื่องประดับหมายถึงทั้งตัวเลยถูก
อืมอืม
ทั้งตัวทั้งตัวใช่
ไหมตรงไหนก็ได้ ผม
สร้อยแหวนนาฬิกาทุกอย่าง
หู อ่ะมา ได้เครื่องประดับเป็นยังไงนะ
สาม